สวัสดีครับพี่น้อง คลิปเลี้ยว คลิปเลี้ยวนะครับ หน้าหนาวถึงแล้วนะครับ อากาศกำลังลมนะครับ เป็นจั่งใดครับ ทางหมู่เจ้า บ้านหมู่เจ้าลมบ่ บ้านตุข่อยกำลังลมแฮง ปั่นป่วนแล้ว ข่าวดีนะครับเด้อ ผู้ใดมีรถฮ้างนะครับ ที่จอดไว้ที่บ่ได้ใช้งานล่ะ เว้าง่ายเครื่องมันน็อก มันพังแล้ว ผุพังหมดแล้ว จอดถิ่มไว้ รถเก๋ง รถปิกอัพ บ่ว่าสิเป็นรถควายเหล็กนะครับ ที่ว่าต้องการอยากขายนะครับ ควายเหล็ก เพราะว่าผมมีออเดอร์ สิจัดส่งภาคเหนือนะครับ ซื้อให้นะครับ ตามสภาพนะครับ เครื่องคูโบต้านะครับเด้อ หรือว่าผู้ใดมีรถรุ่นล็อกกี้นะครับ 195 นะครับ อยากขาย รถดำนะครับ ติดต่อมาหาผมด่วน หรือว่าสิเป็นรถไถฟอร์ดนะครับ รถไถฟอร์ดรุ่นใหญ่นะครับ สองเพลา เพลาเดียวนะครับ สภาพใช้งานได้ก็ติดต่อมานะครับ สิเป็นคูโบต้ารุ่น 47 37 แรงม้า ก็ซื้อนะครับ ขอให้สภาพใช้ได้ แล้วก็มีรุ่นของรถเกี่ยวข้าวนะครับ คูโบต้านะครับ คันผู้ใดสนใจอยากขายนะครับ บ่อยากดำเนินกิจการต่อก็ติดต่อเข้ามาเลยครับ โทรหาผม 0982070286 นะครับเด้อ อันนี้คือสิพาทีมงานผู้ซื้อไปฮอดเฮือนเลยนะครับเด้อ ถ้าคลิปนี้ผู้ใดว่าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์ผมได้เด้อครับเด้อ อันนี้ซื้อจริงนะครับเด้อ ไปถึงที่นะครับ ติดต่อมาเลยครับ อยู่ใกล้ไกล ติดต่อมาด่วนเลย ขอบคุณครับ